ต้นต้นเลย
อ๋อจะออกประมาณเดือนมิถุนาแล้วก็เก็บเก็บได้ประมาณตอนไหนคะ
ครับ ก็ประมาณกลางวันกลางเดือนกรกฎาอะไรนะแล้วมาเข้าสิงหาเนี่ยแก่จัด
อ๋อเก็บได้ประมาณกรกฎาเข้าสิงหาแล้วลุงเขาก็มีสวนแต่ยังไม่ได้เดินไปนะ กลัวงูกลัวหมาไง
เตียน เดี๋ยวมันจะ
ลูกมันก็ละลงละเลงอยู่นะลุง
ครับห่อไว้
อ๋อห่อว่าเดี๋ยวลุงมาใหม่ดีกว่าตอนเช้าเช้าดีกว่านี่มันหมดเวลาแล้ว
อย่างนี้ก็
ตอนเช้าเช้าแบบตะวันขึ้นตั้งไงทางนี้นี่เนาะ
ครับ
อืมลุงก็ปลูกเองเนี่ยชอบพุทธรักษามาก่อนหนูมี ก็จะปลูกเริ่มต้นปลูกเมื่อไหร่คะ ปลูกเดือนอะไรคะ เมษา
อะไร
เนี่ยเริ่มต้นปลูกเดือนอะไร
โอ้โหผมจำไม่ได้แล้ว
อ้าว
มันตั้งสามปี
อ๋อมันใช้เวลาสามปี
ครับแล้วเอาแยกหน่อจากสวนโน้นมานี่ไง
อืมมันใช้เวลาสามปีกว่าจะได้เก็บลุงก็เก็บเดือนกรกฎาเนี่ยไหม
ครับประมาณ
เออไม่รู้ก็ได้รู้เนาะและและไอ้
เพราะหน่อมันจะได้
และไอ้อินทผลัมที่มันแห้งๆอ่ะลุงที่มันแห้งๆที่ก็ใส่ถุงแพ็คอ่ะคล้ายๆกับ
โอ้ผมก็เคยซื้อกิน
หวานเจี๊ยบเลยน่ะ
นั่นมันลูกเจ
ไอ้นั่นน่ะหวานเจี๊ยบเลยนั่นน่ะ
เขาคงอบมา
อืม
ตอนแรกผมยังคิดว่า เครื่องน้ำตาลเปล่าเลยมันเป็นนั่นเลย
อ๋อมันไม่เคลือบไปอย่างนั้นน่ะนะ
ไอ้คนนี้เนี่ยมันหมดไปแล้วมันมีอยู่ต้นของต้น
อืมขอบคุณค่ะลุง
ครับทิ้ง